คันว่าซั่น เอาสรุปมาริโอกับณเดชน์มักอ้ายบ่ เป็นคำถามได้อยู่บ่ น่ารักค่ะพี่โด้ขอบคุณค่ะ คันอ้ายส่งวาฬให้เมน่ะเมสิเมสิตอบอยู่ว่ามักไผ อุ๊ยขอบคุณค่ะ นนทวัฒน์ เอื้อยมีผู้บ่าวบ่คะบ่มีค่ะ ตื่นเช้าแท้ยังไม่นอนเลยค่ะ ทำไมปากคุณสีชมพูคะฟิลเตอร์เหรอครับ ก็สิมีแหน่นั่นล่ะ ปากจริงก็เป็นสีนี้บ่วะ ส่งประวานก่อนแม่นนั่นน้องออมบอกนะคะบักหลาอยากเลี้ยงแหม อีหลีบ่ <coughs> ยูนิเวิร์สเออเอายูนิเวิร์สนั่นล่ะ <coughs> โอ๊ยให้ออมส่งขี้มาเดี๋ยวสิยอมส่งวาฬเอา <coughs> เราเป็นให้ บ่มี บ่มีผู้บ่าวแล้ว ผู้เฒ่ามีบ่บ่มีบ่มีจักบักเลยตอนนี้คันเหงาคันบ่เหงามีบักใดสิมานั่งแบบนี้บ่ <coughs> เรียกชื่อผมผมเปย์ให้อีกครับพี่นนทวัฒน์ค่ะ กูอายปากเลยวะ ขอบคุณค่ะพี่ตา โอ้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  โอ้พี่ส่งทีละเหรียญมันรันมันจะนี้มันจะไม่อ่านชื่อคนอื่นไม่ได้ เอื้อยอยู่แกนนานแล้วบ่ครับเดือนกว่าเอง มันจะไม่เห็นไหมคนอื่นอะ สวัสดีน้องเมย์สวัสดีค่ะเอาไผล่ะ เอ้ยจ้า ผมอยากให้อ่านแต่ชื่อผมไหมครับโอ้ย โอ้ย พักผ่อนบ่พอกูสิไปสีข้างเดี๋ยวบ่นอนมื้ออื่นนี่ <coughs> ขอสีดอกแล้วบ่ฮักไม่อยากเชื่อว่าเหงา เห็นหัวแล้วค่ะเอื้อยเอ้า ก็ญ้อนเสียหัวล่ะมันบ่มีผู้บ่าวนำหมู่นี่เห็นบ่ อุ๊ยร้อยห้าสิบคน พี่นิกโอ้ยพี่นิกมาอีกแล้วสู <coughs> พี่นิกทำไมไม่นอน โอ้ โอ้ยบ่มีที่แจกมื้อนี้พี่นิกไปพักซะก่อน เอาอีหยังมาครับเว้ยอิหยัง <coughs> นี่ไปลองมุกไอ้เถอะผัวมันสิตีบักหลาเดะน่ะ เอื้อยเป็นคนอำเภอใดน้อ บ้านเกิดอะอยู่หนองหานเอ้ยไม่ใช่บ้านเกิดอะอยู่กรุงเทพแต่ว่ามาอยู่หนองหาน <coughs> อยู่อยู่กรุงเทพโดนเติบอะเด้อยู่แถวสะพานควายน่ะ เอออยู่แถวสะพานควายน่ะ บ้านพี่เห็นหรือยัง โอ๊ย ขอพักเติมพลังก่อน ไม่ก็หนู <coughs> โสดพร้อมปลาปัวบ่ออม มาหาในมีพอผมบ่ <coughs> จริงๆน่ะก็ไปห้วยขวางอยู่ดูอยู่เด้ห้วยขวาง <coughs> สะพานอะไรเนาะข้อนหูฝาดบ่ล่ะ <coughs> เอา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 ผมเด้ออ่านหมิ่นบ่ทัน เอาผมเด้อ มาหาในมีบ่ ผมอยู่สะพานข้างสาครับบ่เข้าใจอ่ะ สะพานอะไรหูฝาด สะพานควยก็ก็อยู่กรุงเทพโดนไงมัน อยู่กรุงเทพโดนโดนตืบอยู่ มาหาหลาก็ได้เดะครับบ่ได้ดอกหมู่เยมันทิ้งผัวบ่ได้อีหลี <coughs>